สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee แล้วเราก็ได้มาเล่นเกม Clouds Below นะครับ เป็นเกมแนว Puzzle กับ Exploration นะครับ ก็เป็นแนวที่ไขปริศนา แล้วก็สำรวจความสวยงามของกราฟิกส์ในเกมนี้จะเป็นยังไงกันก็มาดูเลยว้าวเริ่มเกม ให้กูเกิดเริ่มไม่เริ่มไม่กลัว มาแล้ว อ่ะ มีอะไรมีนกทิ้งขนลงมา ทิ้งขนลงมาแล้ว เราทำไม่ได้อะ R trigger โอเคนะหมุนหมุนแล้วก็ตัว L L trigger left trigger เฮ้ยนี่ตัวเราแก้ผ้าเนี่ยไม่มีเกงในใส่อะไรอะใส่บ็อกเซอร์ มือก็ไม่มี มือไม่มีกระโดดได้ป่ะโอเคกระโดดตัวนี้ เออเออโอ้โอ้ เฮ้ยมันกระโดดสูงว่ะคนเฮียอะไรวะเนี่ย ว้าว ผมก็คาดว่าเกมนี้แม่งก็ต้องเป็นตัว demo อย่างแน่นอนครับกูว่านะ ไม่ใช่เกมตัวเต็มแน่ๆ กดตัว X เอา หึ กดตัว O อ๋อให้ทำอะไรอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนี้ ฮะ กดตัว O แล้วไงอ่ะ อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจแล้ว กดสูงแล้วก็ไปวู้ เรียบร้อย ภาพมันก็การ์ตูนดีนะ เนี่ยดูอยู่เนี่ย การ์ตูนการ์ตูนไงก็ไม่รู้ เออ เฮ้ยแต่ทำไมหญ้ามันแปลกๆวะ ไป กระโดดดึงดึงโอ้โหนี่เมืองอ่ะเนี่ย กดตัว X แล้วก็ แอล หนึ่ง คือจอยกูไม่จอย PlayStation <laughs> แอล หนึ่ง left trigger left one โอเค X แล้วก็ แอล หนึ่ง โอ้ เย็ดบินได้ด้วย บินไม่เป็นกูบินไงครับฮึฮึฮึกูจะตกกูจะตก ขึ้นอ๋อนั่นไงทางลงหมู่บ้านนะก็ไม่รู้อ่ะ ว้าวโอ้ลงลงเร็วเกินไป <laughs> นึกถึงตอนกูเล่นแบทแมน เอ้า โอเคมีอะไรอีกมา พวก ถิ่นเหนือเมฆเหรอ ฮะข้างล่างอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเลย เป็นแค่หมอก อืม ไป เออเอ้ย มีพวกตัวร้ายปะวะ ฮะ ฮะ มีพวกตัวร้ายปะเนี่ย สงสัยมากเลย ได้ยินเสียง หมู เฮ้ย มันไม่เสียงหมู มันคนนอนนี่หว่า เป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 กระโดดสูงอีก วู้ บินได้ ตอนนี้ในหมู่บ้าน หมู่บ้านปะวะ มีแต่คนนอนหลับ นี่เราเป็นชนเผ่าพวกนี้ป่ะ พวกนี้เขาทำอะไรกันนะ เขานอนกันทั้งวันเหรอ แล้วก็ไม่ทำหาอะไร แล้วเราก็เป็นเด็กคนเดียว เฮ้ย เขาอยู่ข้างบนอ่ะ มันให้เก็บอะไรวะน่ะ ให้เก็บขน ขน ขนนกนึกไม่ออก ขนนก เก็บ อ่ะ เก็บ เอาไปเสียบไว้ด้านหลัง ไม่บอกนะว่าเก็บเพื่ออะไร บิน อ่า บินละ วิว บินรอบไปดู ไม่มีอะไร ไม่มีลมอ่ะ บินช้าเลย ตรงเนี้ย ลองกระโดดดิ วู้ ไปแล้ว โอ้โห กางเกงใน ไข่ตุง เก็บ เก็บไว้ได้แล้ววะ มันคืออะไรกูไม่รู้เรื่องเลย อ่า เล่นเกมบางทีกูไม่รู้เรื่องอีกแล้ว อ้าตก เออ มึงบินออกมางี้ไหมล่ะ โอ้โห สโลว์เย็ด เออ ตูมลง มีอะไรให้เก็บอีกมั้ยเนี่ย พวกขน ขนสัตว์มีอีกปะ ขนนกอะ ไม่มีนะตรงนี้ โอเค งั้นเราก็ไปต่อ เฮ้ย อะไรวะ กดอะไรวะเนี่ย พัดลมเลย อะไรเนี่ย ยิงได้ด้วย ยิง ยิงอะไรอะ หึ ยิงต้นไม้ ยิงหญ้า เรามีพลังลมด้วยเหรอวะ เราบินได้ เรามีปีก เรามีพลังลมอีก โอ้โห อย่างกับกูหนัง กูหนัง กูดูหนังการ์ตูน เอ่อ The Last Airbender เออ อ๋อ มันกูขึ้นไม่ได้ มีข้างบนคนนอนหลับ แล้วก็ขนไก่ คือจะมีผมคนเดียวใช่ไหมครับ ในเกมนี้ที่เห็นเนี่ย เอ็น พี ซี ไม่มีนะ <laughs> เอ ถ้ามีปีกก็จะมีกระเช้าทำไมวะ กระเช้าก็ไม่มีสายอีก เออ ดีจริงๆ ยิง ยิงเหรอ ไม่ใช่ เราไม่ต้องใช้ เรามีปีกอยู่แล้ว ปิ้ว ผลักใช่ป่ะ นั่นไง แล้วก็ดูดเข้า อ๋อ ดูดเข้าดูดออก คิดลึกเลยกู เป่าพัดลมใช่ไหมเนี่ย เป่าวิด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  อ่าอย่างนี้เอง แล้วขึ้นไป ถ้าเรากระโดดได้สูงทำไมเราต้องไอ้นี่ด้วยวะ ใช้กระเช้าคืองงใช้ต่อได้ไหมเนี่ย อ๋ออีกอันหนึ่งลงมาแอะ นี่รอกูด้วย โอเคนะ เออรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมานี่ชอบกราฟิกมากเลยโคตรสวยเลย ถึงแม่งจะเป็นการ์ตูนมากก็ตามนะวู้ เออเปลี่ยนมุมมองอะต้องกระโดดตรงนั้นใช่ไหมเนี่ยสวยจริงๆครับทุกคนดูดิ ดูดิ โคตรสวยอะ กระโดดขึ้นอ่า ขึ้นนี่เอ้ย ปิวไกลเกินไปแล้ว เด็กคนนี้ไม่มีแขนใช่ไหมครับ ไหนตอนบินมันอ้าแขนปะวะไม่อ้าไม่มีแขนแขนด่วน แขนเป็นปีกเหรอ อ่าสีแดงคืออะไร checkpoint เหรอไม่ใช่มั้ง วู้ อ๋อมันจะเปลี่ยนมุมกล้องให้เองด้วยอ่ากระโดดอ่ะเปลี่ยนเออมองจากข้างบน โดดขึ้นอีกอึ๊บ นี่กูก็ถามเองทำไมกูถึงเล่นเกม demo กูก็ไม่รู้ครับเห็นเกมมันน่าสนใจกูเลยแกะเอามาเอามาเล่นดู อ้าวกูตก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 เออ ตกเอ้า ไปไหนต่อเนี่ยข้างบนนั่นใช่ไหม วู้ไม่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 ข้างบน เย้ ขึ้นไปยังไงล่ะ ก้อนหินบนนั้นเนี่ยแหละ อ่ะกระโดดขึ้นไปแล้วเรียบร้อย ถ้าแม่งเป็นแบบ Open World แม่งจะเมพมาก ทำไมกูต้องลงอ่ะ เฮ้ย นั่นไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูล่วงกูจะล่วง ไม่ชอบแม่งกระโดดเลยว่ะแม่งแปลกๆจะกระโดดตายห่าเลย บิน วู้ เอาโอ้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 อย่าอย่าเปลี่ยนมุมกล้องสิครับกูงงอยู่ อ่ะเป่าใช่ไหม โอ้โหเป่าโคตรไว เอ๊ะถึงจุดหมายอะ ที่สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ นี่อะไรอะ ที่เป่าอ่ะต้องเป่า เป่าใช่ป่ะ เรียกอะไร เรียกข้าศึก ข้าศึกบุกแล้ว มาเพื่ออะไรวะเนี่ย ออง อังเอ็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 ง ลมแรงแน่เลยเนี่ย นั่นคือจุดหมายว่าธงแดงนู่นวู้ไปแล้วครับ ต้องไปตามลมใช่ไหมน่ะหรือลมจะพัดเรา นั่นแหละ ไปตามสายลม โหยังไงกูเข้าอะไรวะเออ วาร์ปอะ มันเหมือนอะไรวะ ไอยานอวกาศอะ มันเรียกว่าอะไรวะ กูไม่รู้หนัง Star Wars นานกูลืมเรียกเรียกว่าอะไรที่มันไปฟิว เร็วกว่าแสงอะ เครื่องอะไรวะ Overdrive ไม่ใช่ มันก็เรียกว่า Overdrive นะ โอเคเอาขึ้นไปแล้วกูจะขึ้นไงนะครับฮะ อ๋อทางขึ้นอยู่นี่ ขึ้นอยู่นี่ทางขึ้นเราขึ้นเองก็ได้ วู้ ไปแล้ว อ่ากูก็ตก เออตกไม่ตายด้วย วู้ เนี่ยมันบังคับเองเวลากดตัว โอ อ่ะ งง แม่งเป็นท่าอะไร โอเคตรงนี้ก็คือยืนแล้วก็กด อึดขึ้นข้างบนอ๋อขึ้นตรงนั้นแน่ๆเลย เฮ้ยอ่ะ แล้วก็กระโดดธรรมดาใช่ไหมเนี่ยปุ๊บ มีอะไรว่าข้างบน ขึ้นไปบนนั้นเลยเหรอ วู้ อย่าโอ้ยเดี๋ยวตกอีกแม่งขึ้นยาวเลยคราวนี้เป่า เป่า แมว โอ้โหถ้าแบบชีวิตจริงกูว่ากูต้องตกต้องเหวี่ยงตกแน่ๆแม่งไปเร็วเกินไปตกเหวแน่ๆกู Checkpoint yes กระโดดโอ้ยตกได้ไม่อยากตกเลย อย่าบอกงั้นนี่คือจุดสูงสุดแล้วไม่ใช่ ยังไปต่อได้อีก เป่า แอ เป่าพอแล้วไป จึงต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 ึง เฮ้อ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  โอ้อย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง อย่าอย่ากูตกกูตกกูตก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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องไปเก็บนั่นนี่หว่าอันนั้นใช่ไหมน่ะไม่เก็บนะ อย่า เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็โดดไปนู่นเออ โอ้ถึงเว้ยเอ้ย โอ้แม่งทางไม่ใช่ไกลๆเลยเนี่ยใกล้เอ้ยไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ยกระโดดใช่ไหม ฮึช วิว เหมือนกูดูโดราเอมอนตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วมีปีกบินอ่ะ <laughs> แม่งเหมือนเลยอะ <laughs> หายเอาลมลมแมงไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยฮะ นั่งไงลมเห็นแล้วเห็นแล้วไปได้เห็นลมไหมเห็นลมไหมครับเห็นลมไหม จะไปถึงแล้วนี่นั่นเลยเฮ้ย นั่นที่จุดหมายผมใช่ไหม กูไม่ใช่ว่ะ ใช่ปะวะเฮ้ยใช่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  เป่า เฮ้ยอ่าเรียบร้อย นั่นคือขนที่ผมเก็บมาทั้งหมดอ้าว มีแค่ข้างซ้ายเหรอวะ เป่า อันสุดท้ายวะเนี่ย อันสุดท้ายอย่างเงี้ย ใช่ปะวะ มีอีก มีอีกแต่เกมก็คงจบตอนนี้ใช่ไหม นั่นไง <laughs> คือแม่งน่าเล่นอ่ะแต่เป็น demo อ่ะไอ้เหี้ยเอาอีกแล้วแล้วนั่นนะครับก็คือ Clouds Below ครับก็ ไม่เห็นแก้นิดหน่อยเองเกมนี้ก็ผมว่ามันก็สนุกดีนะ ไม่รู้แม่งมีตัวเต็มมาเปล่าไอ้ผู้สร้างมันก็ไม่บอกอะไรเลย มันก็เป็นแค่ prototype เป็น demo ให้เล่นบอกว่าสนุกครับชอบเสียงเพลง ชอบเอ่อการบังคับของมัน แต่กูไม่ชอบลมมัน <laughs> ลมแม่งบังคับยากโอเคนะก็สนุกครับ บอกอย่างเงี้ยเดียว ยังให้เรตติ้งอะไรไม่ได้เพราะมันเป็น demo ก็ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้วยครับผมชื่อ Nopee แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพียว